การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบ ในปัจจุบันการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน แต่ผู้ใช้งานบางกลุ่มยังขาดความรับผิดชอบในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ จึงก่อให้เกิดปัญหาตามมามากมาย เช่น การโจรกรรมข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ต การนำเข้าข้อมูลเท็จ การรบกวนการทำงานของผู้อื่น หรือการเข้าถึงข้อมูลของบุคคลอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบต่อตนเอง หนึ่ง ใช้งานบัญชีผู้ใช้เฉพาะของตนเองเท่านั้น เพื่อป้องกันข้อมูลที่อาจจะเสี่ยงต่อการโดนโจรกรรมทางคอมพิวเตอร์ได้ สอง ไม่ติดตั้งซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ผิดกฎหมาย เพราะเสี่ยงต่อการโดนไวรัสคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งมากับโปรแกรมได้ และหากนักเรียนต้องการใช้งานโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ นักเรียนสามารถสนับสนุนซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ถูกต้องลิขสิทธิ์ได้จากเว็บไซต์ของผู้ให้บริการ สาม นักเรียนหมั่นตรวจสอบดูแลระบบคอมพิวเตอร์สม่ำเสมอ โดยการสแกนไวรัสเครื่องคอมพิวเตอร์ และไม่แสดงหรือเข้าเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบต่อบุคคลอื่น หนึ่ง ไม่คัดลอกหรือนำผลงานของผู้อื่นที่ไม่ใช่ของตนเอง ดัดแปลง แก้ไข หรือปลอมแปลงเป็นของตนเอง ถ้าหากนักเรียนนำผลงานของผู้อื่นมาทำงานในทางที่ไม่ดีแล้ว นักเรียนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ได้ สอง ไม่พยายามเข้าใช้งานบัญชีของผู้อื่น หากนักเรียนพยายามเข้าใช้งานหรือเล่นบัญชีของคนอื่น
ญาตที่ไม่ได้รับอนุญาตที่ไม่ได้รับอนุญาต
จะถูกดำเนินคดีการเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นที่มีมาตรการป้องกันตามมาตรา เจ็ด พรบคอมพิวเตอร์ สาม ไม่ส่งอีเมลที่ไม่เหมาะสม หรือสิ่งที่อาจเกิดอันตรายต่อคอมพิวเตอร์ให้บุคคลอื่น เช่น ไวรัสคอมพิวเตอร์ โฆษณาที่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจหรืออื่นๆ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม หนึ่ง ไม่บุกรุกหรือพยายามเข้าถึงเครือข่ายใดๆที่ไม่ได้รับการอนุญาต ไม่ว่าจะเพื่อโจรกรรมข้อมูล ผลกำไร หรือความพอใจส่วนบุคคลก็ตาม จะส่งผลให้ระบบเกิดความเสียหายตามมาภายหลัง สอง ไม่เจาะระบบเข้าสู่ระบบงาน ขโมย คัดลอก โอนย้าย หรือแก้ไขปลอมแปลงข้อมูลโดยไม่ได้รับการอนุญาตจากผู้มีอำนาจหรือเจ้าของ สาม ไม่นำข้อมูลสารสนเทศขององค์กรไปเผยแพร่ ปฏิบัติตามกฎระเบียบขององค์กร เพื่อป้องกันการเกิดโจรกรรมหรือความเสียหายต่อทรัพย์สินขององค์กรตามมา นอกจากนักเรียนจะมีความรับผิดชอบ การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศต่อตนเองแล้ว นักเรียนก็ต้องรู้จักการรับผิดชอบต่อบุคคลอื่น และสังคมอีกด้วย เพียงเท่านี้เทคโนโลยีสารสนเทศของเราก็จะน่าใช้ และมีความพัฒนาไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ